โอเคค่ะ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนนะคะ พบกับ CrazyBeez วันนี้บีก็จะมารีวิวแพท Seven Knights เช่นเคยค่ะ ครั้งนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ถึงแม้ว่าในแพทครั้งนี้นะคะจะไม่มีอัศวินที่เข้ามาใหม่หรือแม้แต่อัศวินอเวกก็ตามนะคะ แต่ทาง Seven Knights เนี่ยก็ได้จัดกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่กิจกรรมแรกกันนะคะ นั่นคือกิจกรรมรอยเท้าของเหลาหู่ค่ะ เหลาหู่เนี่ยก็จะเป็นน้องเสือของมิโฮนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวบีเองก็เพิ่งจะรู้นะคะว่ามันมีชื่อว่าเหลาหู่ บีก็เลยจัดมาทำเป็นพรีเซนเตอร์ในแพทครั้งนี้นะคะ ก็โดยกิจกรรมของเหลาหู่เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก็บอกได้เลยนะคะว่ากิจกรรมของเหลาหู่เนี่ยก็มีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็ในส่วนแรกนะคะ ก็จะอยู่กันที่ภารกิจรายวันนะคะ ก็จะมีของรางวัลตามนี้เลย เพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปทำภารกิจนะคะ 1ภารกิจก็ได้100เท้าค่ะ สะสมได้สูงสุดนะคะ คือ400เท้าต่อวันนั่นเองค่ะ
ก็เมื่อสะสมรอยเท้า
นี่ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะนำมาแลกของรางวัลได้ตามนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถที่จะทำกันได้ค่ะ ซึ่งระยะเวลาเนี่ยก็ประมาณเกือบเดือนนะคะ ให้เพื่อนๆได้ทำกิจกรรมนี้กัน ต่อมาค่ะก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของอลิสนะคะ ก็จะเป็นกล่องสมบัติของอลิสค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ยังพอจำกันได้บ้างนะคะว่ากล่องสมบัติของอลิสมีอะไรบ้าง ในครั้งก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะเอาไปแลกเป็นกุญแจบ้าง เป็นทองบ้าง เป็นอุปกรณ์ทั่วไปบ้าง เป็นอุปกรณ์ทางมังกรบ้างนะคะ แต่ครั้งนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ค่ะในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นหินอเวกนะคะ แล้วก็อัศวินธาตุ3ดาวนั่นเองค่ะ ซึ่งในการใช้งานนะคะก็ต้องยืมก่อนค่ะ ซึ่งในการยืมนะคะก็จะเสีย10รูบี้ค่ะ ก็ระยะเวลาที่สามารถยืมได้ค่ะคือ1อาทิตย์นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวก็แยกเป็นส่วนๆนะคะ ก็เริ่มกันที่ส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นหินอเวกก็เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดดูได้นะคะ ก็สูงสุดคือ50ครั้งต่อวัน รูบี้ในการเปิดนะคะคือ10รูบี้ค่ะ ซึ่งของรางวัลที่เราจะได้แน่นอนค่ะ ว่าต้องเป็นหินอเวกนะคะ แต่เขาจำกัดอยู่ที่คือ1ก้อนถึง3ก้อนนั่นเองค่ะอยู่ที่ดวงของเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังสะสมหินอเวกอยู่ ก็ตรงนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เพื่อนๆนี่สามารถที่จะสะสมได้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยรูบี้ที่ต้องจ่ายไปนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆมีรูบี้มากพอที่ไว้สำหรับการสุ่มหรือเปล่า ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอัศวินธาตุค่ะ 3 ดาวนะคะ ในการเปิดเนี่ยจะต่างกันนะคะ เพราะว่าต้องใช้ 25 รูบี้นะคะ ในการเปิด1ครั้ง ก็สามารถเปิดได้สูงสุดนะคะ คือ 6 ครั้งต่อวันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของคอนเทนต์นะคะ ก็จะเริ่มกันที่กลุ่มสำรวจเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะนำตัวละครนะคะ เข้าไปสำรวจไม่ว่าที่ไหนก็ได้นะคะ ให้ครบเพียงแค่ 5 ที่ค่ะ ก็จะได้รับของรางวัลเป็นหินอเวก30 ก้อนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสะสมหินอเวกอยู่ ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ช่วยเพื่อนๆสะสมได้อีกทางหนึ่งเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนนี้ค่ะ ในการรวมอัศวินนะคะ ก็เพื่อนๆคงจะดูว่าเอ๊ะมันไม่เห็นจะมีอะไรเพิ่มเติมกันมาเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาได้มีการเพิ่มในส่วนนี้ค่ะ ในส่วนของใบเลี่ยนค่ะได้มีการเพิ่มค่ะนี่เห็นได้ชัดเลยนะคะ นั่นคืออัศวินอเวกซึ่งได้เป็นใบเลือกด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็อีกก็อยากจะได้เหมือนกัน ของที่เราจะใช้นำไปผสมนะคะ ก็จะต้องมีอัศวินธาตุนะคะ 4 ดาว 4 ตัวนะคะ แล้วก็เค้กน้ำผึ้งนะคะ 5 ดาว 1 ตัว และสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นผลึกอัปเกรดค่ะ 5 ดาว 1 ตัว นั่นเองค่ะ ก็ได้ 1 ID 1 ใบนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะไม่รวมบาเลสต้านะคะ เพราะฉะนั้นก็คงต้องเลือกเป็นตัวอื่นนอกจากบาเลสต้านั่นเองค่ะ ก็คงต้องรอกันต่อไปจริงๆมีอยากได้บาเลสต้านะ แต่มันดันไม่รวมนี่สิค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของชุด costume นะคะ ที่เพิ่มเข้ามาในแพทครั้งนี้ค่ะ ในครั้งนี้นะคะก็จะเป็นคารอนและเมย์นะคะ ซึ่ง costume ของทั้งสองคนเนี่ยก็ยังเป็น costume ที่จำกัดจำนวนด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
Embrace the will of Mother Nature.
คำขอแต่งงานแสนเขินอายค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นชุด costume ที่บีว่ามันดูดีนะ ดูดีที่สุดในบรรดาชุด costume ของคารอนทั้งหมดนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ลองเทียบดูไอ้ชุดก่อนหน้านี้ดูแบบไม่มันดูธรรมดา แต่ชุดนี้มันดูดีนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็อยู่นะคะที่ 200 รูบี้นะคะ แล้วก็ 10 โทปาสนั่นเองค่ะคำสารภาพรักแสนใสซื่อนะคะ ก็เป็นชุด costume ของเมย์นะคะ ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่าเมย์เนี่ยเป็นตัวละครที่แบบชุด costume เนี่ยออกมาทีไรก็น่ารักทุกทีนะคะ ก็ทำให้บีก็เสีย ruby ไปเยอะค่ะใน ID เก่า ครั้งนี้ก็ต้องมาเลือกเอา แต่บอกได้เลยค่ะว่าชุดนี้ก็น่ารักมากนะถึงแม้ว่าบีจะไม่มีตัวเมย์ไว้ใช้งานก็ตามค่ะ ซึ่งราคาของชุดนี้นะคะ ก็เหมือนกับของคารอนค่ะ คือ 200 ruby นะคะ แล้วก็ 10 โทปาสนั่นเองค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อกันได้นะคะชุด costume ของทั้ง2ตัวนี้นะคะ ก็จำกัดเวลาอยู่ที่ 2 อาทิตย์นะคะ ถ้าสนใจก็รีบไปหาซื้อกันได้ค่ะ ส่วนชุด costume ของบาริสต้านะคะ ก็ยังสามารถที่จะซื้อได้อยู่ค่ะ จนไปถึงก่อนการอัปเดตครั้งถัดไปนะคะ ก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ของบาริสต้าก็รีบไปซื้อเอานะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าแหมมาเป็นชุด costume นะคะ ก็ต้องนี่ค่ะมาเป็นอยู่ในส่วนของอัตรา drop ด้วยก็ทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นคารอนแล้วก็เมย์ค่ะ ส่วนอัศวินทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นเฮียคายและน้องคิริเอลค่ะ และสุดท้ายนะคะสัตว์เลี้ยงก็จะเป็นลูนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจค่ะ ก็สามารถที่จะลองไป drop ดูกันได้นะคะ หรือไม่ก็ผสมดูกันค่ะ ก็ในช่วง raid นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เปอร์เซ็นต์ในการที่จะไป drop พวกนี้ได้เยอะหน่อย ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของถ้ำมังกรนะคะ บัฟถ้ำมังกรในสัปดาห์นี้นะคะ ก็วันที่ 12 นะคะก็ยังจะเป็นเดซี่ 6 ดาวค่ะ วันที่ 13 ถึงวันที่ 15 นะคะ ก็จะเป็นกวนอู 6 ดาวค่ะ วันที่ 16 ถึง 18 ก็จะเป็นเจ๊ก 6 ดาว แล้ววันที่ 19 นะคะก็จะเป็นเล 6 ดาวนั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมที่จะไปปรับเปลี่ยนตัวละครกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้สร้าง damage ได้เยอะยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นสำหรับเพื่อนๆสายเติมเงินค่ะ ก็ได้กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับแพ็กเกจธาตุนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถที่จะ เลือกซื้อกันได้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นแพ็กเกจที่เพิ่มเข้ามาในแพทครั้งนี้ค่ะ เป็นแพทกิจกรรมต้อนรับฤดูร้อนนะคะ ที่เป็นหน้าปกของบาเลซ่านั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อดูได้นะคะ หรือว่า จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวแผ่นในครั้งนี้นะคะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ หรือต้องการติชมยังไงก็พิมพ์มาได้ใต้ล่างคลิปค่ะ นี่ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันต่อไปคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ